เสียวจะคันก็เอา50บ่ดิ
แม่น เอาหลายบ่ไหวดอก ตาบ่ค่อยดี
สิใส่เบอร์ใดพอบัดนี้เบ็ดนี่
17
ฮะ
17
17
เด้
เสือกเลย
เชือกอันนี้ว่า
บ่เสือกเบอร์ใด
ลังเก่าก็ได้ลังหก
บ่ เฮ็ดเบ็ดพี่น้องครับ นี่บ่มากบ่เนี่ย
ได้
เบอร์ใหญ่ครับ
ไงแล้ว
ป๊าด
เบอร์หน่อยละมัน
ห่วยมันใส่ในห่วยตัวแนวนี่
หวยแน่นอน
หมากใหญ่คักเลย หมากใหญ่เนี่ยมันจะใส่เหยื่อปูพุ่นแล้ว อีโรยเนาะ มันจะบ่หมดเหยื่อไง
รุ่นนี้มัน เสียบเหยื่อง่าย
แม่นใส่อีโรยพุ่นแล้ว
อันต้นน้อยๆจับกดโอ้ย
เบอร์ใดก่อนนี่พอ
17
17เบ็ดเบอร์17ครับพี่น้องครับ
เอาน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่มักดอก
เนาะ
ตัวนี้ครับ
เราเรียบร้อย
เบอร์6
อันนี้คือเราใส่เจ้าของมาดิ
แม่น
เราใส่เจ้าของเองครับพี่น้องครับพอได้เรา ขายพี่น้อง อันแต่พอเราขายก็มีเด้เนาะอยู่บ้านไหนมันอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านสนมนี่แหละ
อยู่บ้านสนม
แต่เดี๋ยวนี้เขาไปเห็นงานอยู่มื้อนี้ ซุมื้อก็มาเหลาอยู่นี่ล่ะนำกัน
สมือมาเราขาย
แม่น เขาสั่งหลายเจ้าตัว
มันเมื่อยบ่คือได้คือบ่เราขายคือจังได้ไปเฮ็ดงาน
เพิ่นรับงานฉาบไว้
อ๋อ
เลยไปฉาบให้เขา
เราเร็วอยู่ดอก เบิ่งพี่น้องครับเราเบ็ดเทื่อสิได้แต่ละลำแต่ละ ขั้น มีโรงกลึงคือมันดีเนาะ
แม่นแล้ว
เข้าไปปั่นปั่นปั่นออกมาเลยนะ
คือ ไม้จิ้มฟันเนาะ
แม่น
เอ้ย
ดัดแปลงเอา20บ่
17ครับ
17ขั้น เอา
คัน ท่อนไตมันใหญ่ฟ้องได้40กว่า อุ้ยตัวนี้คือใหญ่
เอาอีกเอาอีกเอาออกอีก
หน่อยคือสอง
โค่นมันแล้วสิใหญ่เนาะมันสิได้ครบอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นเหลาคันเบ็ดขายเพิ่นขายแบบ บ่ได้ยักบ่ได้หยังนี่คือเหลาเฉพาะคันนี่2 บาท แม่นบ่พ่อ
แม่น
ยักหยังยักพร้อมอิหยังพร้อมก็สิ พู้นละ3 บาทกว่าพู้นละ เรียบร้อย ของแท้ครับพี่น้องครับ โอ้เย็นดีเด้อเนาะ พออยู่พอเซาอยู่นี่ ปลูกอูพอได้นอนอยู่เด้นี่ ทั้ง บ้านสนมนี่ทั้งใดเขามีกอไผ่แน่นี่
ไผคนเมืองกำนันเขาก็ฆ่าหมดเนาะ
เนาะเขาออกหมดเนาะ
แม่น แต่ในป่านี่เนี่ยเพิ่นให้เอาออกอยู่นี่มันมีอยู่สองกอ
สองกอบ่ติ สิหากอไผ่ยากเด้ซุมื้อนี้
ไผบ้านแล้วมันหายากไผแบบนี้
มีแต่ไผ่น้อยไผ่หยังกันเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ไผเลี้ยงไผ อิหยังนี่ล่ะ
กิมซุ่ง ไม้ไผ่แนวนี้สิหายากแล้วนี่
แต่กี้ก็ก่อบักใหญ่แล้วนี่ เพิ่นตัดออกเพิ่นเอาไฟเข้า
โอ้ส่ำนี้ก็ใส่ว่า2-3 ปีแล้วเบ็ดคันนี้
โอ้ยใส่แล้วเก็บดีๆใส่ได้ด้นอยู่
เท่านั้นแหล้ว
ปีใหม่มาค่อยเปลี่ยนเบ็ดใหม่
แม่น เป็นได้เป็นหยังไป เขาบ่นี่มีจักตอก
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้ว
เนาะ
ต้องรับเรื่อย
ครับ ของผู้เฒ่าแต่ก่อนนี่โอ้ยไม้ขะยูงบ่ด้ามเพิ่นโอ้ยยังเงาเลยเด้ผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็สานนั่นสานนี่เหลานั่นเหลานี่ คมคัก
ลับมีดคมแท้ได้คนเฒ่าแต่กี้
แม่น ซุมื้อนี้ยาก ซุมื้อว่าสิว่าเอ้ามันสิเอาไปเอาอยู่ตลาดพุ่นเพิ่นว่า แม่นบ่ แหซุมื้อนี้ก็ยากแล้วล่ะ
เหล็กมันก็บ่ดีหลายซุมื้อ
แหสาน
แต่กี้เพิ่นสุบ เอ้ย
โอ้แต่มันเหล็กดีเนาะพ่อเนาะแต่ก่อนมีดเนาะ
แม่น
มีดบักกะจกจั่งซี้นะโอ้ เขาคัก ฟันก็บ่หักเด้ อันนี้มีดก็ฟันจนหลุดเอา จนหักคา
ว้ายซื้อมา ไปฟันมึงบินออก
นั่นแหล้ว จักเอาเหล็กหยังมาหยังเนาะ
เอาเหล็กแข็งมา แต่คือมันดีใต้มันแท้
สมัยแต่ก่อนเนาะพ่อเนาะ เหล็กแท้บ่ซุมื้อนี้มันเหล็กซุบเหล็กหยังมัน เราจะสิได้แต่ละคันครับ โดน
โอ้ยเฮ็ดใส่สมัยดำนาแต่กี้สองป่องแค่นี้เองบ่ได้เฮ็ดยาวเลย
ส่ำเบ็ดกบเลยแม่นบ่
แม่น เดี๋ยวนี้หน้าหว่านดอกกระแทมันหก
ครับ เราเอาออกไกลๆเนาะ แต่ก่อนหน้าดำเด้เนาะพ่อเนาะ แต่ก่อนนี่โอ้ยแต่ว่าแต่ก่อนแดดบ่ฮ้อนส่ำนี้ แต่ก่อนก็ลงดำคือกัน แดดบ่ฮ้อนส่ำนี้
ใส่เบ็ดกบ
แล้ว แล้วฝนก็ดีกว่านี้อีก ฝนมาถูกต้องตามฤดูกาลเนาะ ดำตกกาไว้
ใส่เบ็ดกบ20คันโทนเอาติ
แม่นครับย่างในนาเด็ดกบเต้นลงหมดแล้ว ตอนคืนนี่ ถ้าว่า5-6 โมงแลงนี่โอ้เอาแล้วย่างในกันแท้นี่เด็ด กบเต้นลงหน้าหมด ซุมื้อนี้ยาก
ฮ้องตัวใดตายตัวนั้น
ครับ ซุมื้อนี้ต้องอาศัยเลาะฝั่งสระ
กับกบเลี้ยงนั่นแหละ
ครับผม ของแท้ครับพี่น้องครับเอาส่ำนี้กันครับ